สวัสดีพี่น้องเรามาต่อนะครับบทที่22แล้วบทสุดท้ายแล้วนะครับบทที่21ก็พูดถึงรายละเอียดของอะไรนะ เยรูซาเล็มแห่งใหม่ ว่าเป็นยังไงหน้าตาของโลกใหม่ก็คือสวรรค์ใหม่และโลกใหม่ก็จะไม่มีอะไรนะไม่มีทะเลไม่มีความมืด ไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์ นะครับเพราะว่าพระเจ้ากับลูกแกะทำหน้าที่สิ่งเหล่านั้นหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประตูเมืองก็เปิดตลอดเวลาเพราะไม่มีกลางคืนนะครับแล้วก็ เขาพูดถึงรายละเอียดแต่เราจะสังเกตว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ประตู ของเยรูซาเล็มกำแพง อะไรพวกนี้ จะมีแต่พวกอะไรนะ ชนชาติอิสราเอล12เผ่ากับศิษย์เอกของพระเยซู12คน เป็นฐานนะครับเป็นฐานแห่งความมั่นคง ของเมืองใหม่โลกใหม่กำแพงใหม่ของเยรูซาเล็มอันศักดิ์สิทธิ์นะครับมีแต่พวกนี้เท่านั้น พวกนี้ก็เป็นคนสำคัญทีเดียววันที่22ขึ้นมาจากนั้นทูตสวรรค์องค์หนึ่งองค์นั้นได้ให้ผมดูแม่น้ำซึ่งมีน้ำที่ให้ชีวิต น้ำนั้นใสเหมือนกับแก้วเจียระไนไหลออกมาจากบัลลังก์ของพระเจ้าและของลูกแกะ มันไหลลงมาที่กลางถนนของเมืองริมสองฝั่งของแม่น้ำมีต้นไม้ที่ให้ชีวิตที่ออกผล12ชนิด และออกผลทุกเดือนไม่ซ้ำกันเลยส่วนใบของต้นไม้นั้นเอาไว้รักษาชนชาติต่างๆตรงนี้ก็มีคำถามเกิดขึ้นก็คือว่าทำไมคนในแผ่นดินสวรรค์ยังจะต้องกิน ใบไม้นี้เพื่อรักษาโรคอีกเหรอแต่จริงๆแล้วผมกำลังจะบอกให้รู้ว่าต้นไม้นี้คุณสมบัติของมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าคนที่แผ่นดินสวรรค์จะต้องมากิน จะไม่สบายและต้องมากิน ผมเชื่อว่าบนสวรรค์ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรน้ำตาไม่มีเจ็บปวดไม่มีอะไรทั้งสิ้นที่บอกแล้วในสวรรค์จะไม่มีบทที่21ข้อ4บอกว่าพระเจ้าจะเช็ดน้ำตาทุกหยดของเขาและจะไม่มีความตายความเศร้าโศกการร้องไห้หรือความเจ็บปวดอีกต่อไปเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็คิดว่าไม่มีแล้วเพราะสิ่งเก่าๆที่เคยเป็นมาได้ผ่านพ้นไปแล้วสิ่งเก่าๆทั้งหลายก็มีอะไรบ้างอาจเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นพิการเป็นอะไรก็แล้วแต่ตาบอดหูหนวกอะไรๆก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าไม่มีแล้วในที่สวรรค์ไม่มีทุกคนจะเป็น perfect อยู่ดีด้วยกายทิพย์นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมาบอกว่าอ๋อนี่ไงเห็นไหมเขาบอกว่าต้นนี้มันออกผล12ฤดู ซ้ำไม่ซ้ำกันเลยทุกเดือนออกไม่ซ้ำกันเลยส่วนใบของต้นไม้นี้เอามาไว้รักษาชนชาติต่างๆแสดงว่าไอ้นี้มันไม่ใช่สวรรค์ ความหมายของเขาก็คือเขากำลังจะบอกว่าไอ้นี้มันไม่ใช่พูดถึงสวรรค์จริงๆสวรรค์จริงๆทำไมเป็นแบบนี้แล้วก็อะไรอย่างนี้แต่ผมจะบอกให้รู้ว่านี่เป็นคุณสมบัติของต้นนี้อยู่ในหนังสือเอเสเคียลอีกนั้นเอเสเคียลบทที่47ข้อ12เขาบอกว่าต้นไม้ทุกชนิดที่ให้ผลจะเจริญเติบโตอยู่สองฟากฝั่งแม่น้ำใบไม้ของมันจะไม่เหี่ยวแห้งและจะออกผลไม่หยุดหย่อนมันจะออกผลให้ทุกๆเดือนเพราะน้ำจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไหลผ่านพวกมันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คืออะไรใต้บัลลังก์นั้นเมื่อกี้จำได้ไหม น้ำนั้นใสมากเลยแล้วมันไหลออกมาจากตรงกลางถนนจากใต้บัลลังก์ ไหนจากนั้นทูตสวรรค์องค์นั้นได้ให้ผมดูแม่น้ำซึ่งให้ชีวิตที่ น้ำนั้นใสเหมือนแก้วเจียระไนไหลออกมาจากบัลลังก์ของพระเจ้าและลูกแกะเพราะฉะนั้นอันนี้มันบอกว่าอะไร เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไหลผ่านพวกมันผลของมันจะใช้เป็นอาหารและใบของมันจะใช้เป็นยารักษาโรคอันนี้คือคุณสมบัติของต้นไม้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกินแต่เขาบอกว่าคุณสมบัติของต้นไม้ต้นนี้คืออะไรนะผลของมันเป็นอาหารใบของมันเป็นยารักษาโรคนะครับเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นจะต้อง ข้อนี้ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าพอเขาบอกว่าใบของมันเอาไว้รักษาโรคก็แสดงว่าอันนี้ไม่ได้พูดถึงสวรรค์แล้ว เป็นภาพ แต่จริงไม่ใช่ครับมันมีอยู่นั่นแหละในเมืองนี้จะไม่มีคำสาปแช่งของพระเจ้าเลยเห็นไหมไม่มีคำสาปแช่งก็แสดงว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นการสาปแช่งเพราะฉะนั้นคำสาปแช่งไม่มีอีกแล้วนี่มันเป็นโลกใหม่ที่พระองค์สร้างขึ้นมาใหม่แล้วดังนั้นเองการที่เราเป็นโรคนู่นโรคนี่เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะความบาป ฮาวาไม่เชื่อฟังไปกินไปเชื่อฟังงู โลกนี้ก็เลยตกเป็นของซาตานเพราะฉะนั้นความชั่วทั้งหลายอะไรก็แล้วแต่ความเจ็บปวด อกหักอะไรอะไรทั้งหมดเนี่ยต้องโทษใครครับ โทษฮาวาเลยที่ไปกินที่ไปเชื่อ ซาตานและตอนนี้สวรรค์ใหม่และโลกใหม่นี้พวกเราเนี่ยนะกว่าจะเข้าไปได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยนะจะไม่สามารถเล็ดลอดเข้าไปได้เลยเพราะฉะนั้นแสดงว่าทุกคนที่เข้าไปนี้เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วทุกคนก็จะเป็นกายทิพย์ดังนั้นเองจึงไม่มีการอะไรนะไม่สบายอีกแล้วในเมืองนี้จะไม่มีคำสาปแช่งนั่นแหละคำสาปแช่งก็คือการไม่สบายต่างๆไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะสบายมาก healthy อยู่แบบดีมากนะครับบัลลังก์ของพระเจ้าและของลูกแกะอยู่ที่นี่เงิน และพวกทาสของพระองค์จะกราบไหว้พระองค์พวกเขาจะเห็นหน้าของพระองค์ และชื่อของพระองค์จะอยู่บนหน้าผากของพวกเขาพวกเราจะเห็นกับพระเจ้าตรงหน้าเลยเพราะฉะนั้น คำสาปแช่งก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราจะอยู่แบบดีมากเลยจะไม่มีกลางคืนอีกต่อไปและจะไม่มีใครต้องการแสงจากตะเกียงหรือแสงอาทิตย์เพราะพระผู้ อะไรนะพระเจ้าผู้เป็นองค์เจ้าชีวิตจะเป็นแสงสว่างให้กับพวกเราและพวกเขาจะได้ครอบครอง ตลอดไป ครอบครองอยู่กับพระเจ้าอยู่กับพระคริสต์ตลอดไปและทูตสวรรค์องค์นั้นพูดกับผมว่าคำพูดเหล่านี้เชื่อถือได้และเป็นความจริง เชื่อได้ครับ ไม่ได้เป็นอะไรที่เชื่อไม่ได้นะ พระเจ้าผู้เป็นองค์เจ้าชีวิตของจิตวิญญาณของผู้แทนพระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์ให้ไปแสดงให้พวกทาสของพระองค์เห็นถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอน วิวรณ์บทที่1อ่ะที่พระเจ้าต้องการเปิดเผยเรื่องของพระเยซูให้พระเยซูมาบอกพระองค์ก็ส่งต่อมาที่ทูตสวรรค์ทูตสวรรค์ก็ส่งมาให้จอห์นและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มาช่วยจอห์นเขียนนะครับอันนี้ก็เหมือนกันคำพูดเหล่านี้เชื่อถือได้และเป็นความจริงคำพูดทั้งหมดเนี่ยที่พูดเนี่ยทั้งสวรรค์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเชื่อถือได้และเป็นความจริงนะพระเจ้าผู้เป็นองค์เจ้าชีวิตของจิตวิญญาณของผู้พูดแทนพระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์ให้ไปแสดงให้พวกทาสของพระองค์เห็นถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับอันนี้แหละจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะ พี่น้องบางคนก็บอกเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นต้องเกิดขึ้นแล้วต้องจบไปแล้วด้วยเพราะว่าในนี้มันตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วก็ที่ผมบอกคุณไงว่า เปโตรเขาบอกว่าอะไร1วันเท่ากับ 1,000 ปีในโลกนี้1วันของพระเจ้าเท่ากับ 1,000 ปีแล้วที่พระองค์ช้าช้าอยู่นี่นะไม่ใช่เพราะพระองค์ไม่รักษาสัญญาแต่พระองค์สงสารพวกเราเพราะถ้าพระองค์มาวันไหนคนที่ไม่รู้จักพระองค์ก็จะตกนรกวันนั้น ไม่มีโอกาสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่พระองค์ยอมช้าช้าช้าเพื่อให้โอกาสกับคนที่ยังไม่กลับใจจะได้กลับใจนะดูสิเรากำลังจะมาในไม่ช้านี้คนที่เชื่อฟังถ้อยคำที่ได้เปิดเผยไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีเกียรติจริงๆเห็นไหมหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เขียนมาสำหรับทำลายกรุงโรมนะแต่เขียนมาสำหรับพวกเราที่จะได้รู้ว่าจะมีการพิพากษาทั้งคนเป็นและคนตายต่อหน้าพระเจ้าต่อหน้าบัลลังก์ของพระองค์เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังนะพระองค์ถึงได้บอกเรากำลังจะมาในไม่ช้านี้เร็วๆนี้แหละคนที่เชื่อฟังถ้อยคำที่เปิดเผยไว้เนี่ยนะ ก็จะต้องทำไม ในเล่มนี้ก็จะมีเกียรติผมคือจอห์นคนที่ได้ยินและได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้หลังจากที่ผมได้ยินและได้เห็นแล้วผมก็ล้มตัวลงเพื่อจะกราบไหว้อยู่แทบเท้าทูตสวรรค์ ที่ได้ทำให้ผมเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ทูตสวรรค์นั้นบอกว่าอย่าทำอย่างนี้เพราะผมก็เป็นเพื่อนทาสด้วยกันกับคุณและพี่น้องของคุณที่เป็นผู้พูดแทนพระเจ้าและคนที่เชื่อฟังถ้อยคำในหนังสือเล่มนี้ให้กราบไหว้พระเจ้าเถิด อีกครั้งหนึ่งที่จอห์นก็พยายามจะกราบทูตสวรรค์องค์นี้นะเพราะเขาคิดว่าทูตสวรรค์องค์นี้ยิ่งใหญ่มากเอาข่าวดีมาบอกเขาแต่ทูตสวรรค์ก็บอกว่าอย่ากราบเราเราเป็นพี่น้องกันนะเราเป็นเพื่อนทาสของพระเจ้าและเราก็เป็นพี่น้องกันอย่าทำอย่างนั้นนะและท่านพูดกับผมว่าอย่าเก็บถ้อยคำที่ได้เปิดเผยไว้ในหนังสือเล่มนี้เป็นความลับอย่าเก็บไว้เป็นความลับมันไม่เป็นความลับอีกต่อไปเพราะใกล้ถึงเวลาที่เรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นแล้วนะครับปล่อยให้คนที่ทำผิดทำผิดต่อไปคนลามกก็ลามกต่อไปส่วนคนที่ทำตามความต้องการของพระเจ้าก็ให้ทำต่อไปและคนที่บริสุทธิ์ก็ให้บริสุทธิ์ต่อไปก็ขอให้มันเป็นไปตามนั้นแหละนะไม่ต้องไปฝืนอะไรมันหรอกนะฟังให้ดีเรากำลังจะมาในเร็วๆนี้และเอารางวัลมาให้ด้วยนั่นเราจะตอบแทนแต่ละคนตามการกระทำของเขาเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเรารอดโดยความเชื่อก่อนพอเรารอดโดยความเชื่อปั๊บพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเกิดผลเป็นการกระทำเพราะฉะนั้นคนไหนก็ตามที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะมีการกระทำที่ดีตามมาด้วยอันนี้เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่เป็นการเก่งกาจของเราเพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะเพราะบัญญัติ10ประการก็โชว์ให้เห็นอยู่แล้วว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยสักข้อเดียวนะผิดข้อหนึ่งก็ผิดหมดแล้วเราคืออัลฟาและโอเมก้าเป็นสิ่งแรกและสิ่งสุดท้ายเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบนี่พระเยซูพูดอีกแล้วนะ พวกคนที่ชำระล้างเสื้อคลุมของตนมีเกียรติจริงๆชำระด้วยอะไรเลือด นะชำระด้วยเลือดของพระเยซูมีเกียรติจริงๆเขาจะได้สิทธิ์กินจากต้นไม้ที่ให้ชีวิตและผ่านประตูเข้าไปในเมืองได้กินจากต้นไม้แห่งชีวิตต้นไม้แห่งชีวิตพูดตรงๆก็คือพระเยซูนั่นเองเพราะว่าไม่มีต้นอะไรที่จะให้ชีวิตเราได้นอกจากพระเยซูคือต้นกางเขนเพราะว่าพระองค์อยู่บนกางเขนก็เป็นต้นไม้กางเขนก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นต้นแห่งชีวิตก็คือกางเขนของพระเยซูนั่นเองเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำไมนะชำระเสื้อคลุมของตนก็คือชำระด้วยเลือดของพระเยซูแล้วคนนั้นก็จะได้มีสิทธิ์กินจากต้นไม้แห่งชีวิตก็คือจะมีชีวิตนิรันดร์ผ่านทางต้นไม้กางเขนของพระเยซูและผ่านประตูเข้าไปในเมืองสวรรค์ได้ส่วนไอ้คนหมาหมาพวกนั้นพร้อมกับคนที่ใช้เวทมนต์คาถาคนที่ทำบาปทางเพศคนที่ฆ่าคนอื่นคนที่กราบไหว้รูปเคารพและคนที่รักการโกหกโกหกตลอดเวลาก็จะต้องอยู่ข้างนอกเมืองนั้นเห็นไหมว่าการโกหกนี้มันเท่ากันกับอะไรเลยกับการ ทำเวทมนต์การทำบาปทางเพศฆ่าคนกราบไหว้รูปเคารพ ก็โกหก เท่ากันเลย ก็คือจะต้องอยู่ข้างนอกนั้นเนี่ยเหมือนกับข้อนี้ ที่บอก21อ่ะก็บอกแล้วอะไรนะคนที่ขี้ขลาดตาขาวคนทิ้งความเชื่อคนที่ทำสิ่งเลวร้ายคนที่ฆ่าคนคนที่ทำผิดบาปทางเพศคนที่ใช้เวทมนต์คาถาคนที่กราบไหว้รูปปั้นคนที่โกหกก็จะอยู่ในบึงไฟนรกที่ลุกโชนนั่นเป็นความตายครั้งที่2เห็นไหมครับ2ครั้งแล้วนะพูดถึงเรื่องนี้ แต่เราไม่ต้องกลัวถ้าเกิดเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราเชื่อในพระเยซูและงานที่เสร็จแล้วของพระองค์บนไม้กางเขนเลือดของพระองค์ก็จะชำระล้างเราถึงแม้ว่าเราเคยจะเป็นคนพวกนี้ที่โกหกโกหกตลอดเวลาแล้วก็ชั่วอะไรก็แล้วแต่ทำผิดบาปทางเพศก็ดีอะไรก็ดีพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะช่วยเราให้เรากลายเป็นคนใหม่ โดยเลือดของพระเยซูล้างบาปเราก่อน จากความเชื่อ แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ให้พระวิญญาณบัพติศมาเราด้วยพระวิญญาณพอเราได้พระวิญญาณเราก็เป็นคนใหม่เราก็จะมีผลออกมาเป็นการกระทำ ที่ดีโอเคเราเยซูได้ส่งทูตสวรรค์ของเราให้มาเป็นพยานกับพวกท่านเห็นไหมตรงกันเลยกับบทที่1เกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของหมู่ประชุมต่างๆเราสืบเชื้อสายมาจากครอบครัวของดาวิดเราคือดาวประจำรุ่งที่สุขใส นะ พระวิญญาณและเจ้าสาวพูดว่า มาสิขอให้คนที่ได้ยินเรื่องนี้พูดว่ามาสิขอให้คนที่กระหายน้ำมาใครก็ตามที่อยากจะได้ก็จะได้รับน้ำที่ให้ชีวิตเป็นของขวัญโดยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยครั้งที่2แล้วนะก็คือคนที่กระหายน้ำก็คือคนที่รู้ตัวว่าเป็นคนบาปต้องการผู้ช่วยให้รอดก็มาหาพระเยซูพระเยซูเป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิตพระองค์จะให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิตนั้นฟรีๆโดยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยใช้แต่ความเชื่ออย่างเดียวนะครับเราขอเตือนทุกๆคนที่ได้ยินถ้อยคำที่ได้เปิดเผยไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้ว่าถ้าคนไหนเพิ่มเติมอะไรเข้าไปในคำพูดเหล่านี้พระเจ้าจะเพิ่มภัยพิบัติต่างๆที่ได้เขียนไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้ให้กับเขาถ้าเขาตัดคำที่ได้เปิดเผยไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้ออกไปพระเจ้าก็จะตัดสิทธิ์เขาไม่ให้กินจากต้นไม้แห่งชีวิตและไม่ให้เข้าไปในเมืองศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะฉะนั้นหนังสือวิวรณ์เป็นหนังสือที่น่ากลัวมากเพราะว่ามีการสาปแช่งอยู่ข้างหลังถ้าคุณไปเพิ่ม คุณก็จะได้สิ่งที่เลวร้ายทั้งหมดในนี้เพิ่มเข้าไปถ้าคุณตัดคุณก็จะโดนไม่มีสิทธิ์กินจากต้นไม้แห่งชีวิตก็คือไม่มีสิทธิ์เข้าส่วนในพระเยซูคริสต์แล้วคุณก็จะต้องตาย ในบึงไฟ เป็นความตายครั้งที่2นะครับพระองค์ผู้ที่ได้ประกาศเรื่องนี้พูดว่าถูกแล้วเราจะมาในเร็วๆนี้อาเมนขอให้พระเยซูองค์เจ้าชีวิตมาเถิดขอให้พระเยซูองค์เจ้าชีวิตมีความเมตตากรุณากับพวกคุณทุกคน อาเมนเพราะฉะนั้นพระองค์ก็บอกแล้วว่าพระองค์จะมาในเร็วๆนี้เรื่องทั้งหมดนี้ที่พูดมาในหนังสือวิวรณ์เป็นเรื่องจริงที่เชื่อถือได้และอยากเก็บไว้เป็นความลับให้ไปบอกกับ คนที่พระองค์ต้องการให้บอกก็คือพระองค์อุตส่าห์ส่งเรื่องนี้มากับทูตของพระองค์เราเยซูได้ส่งทูตสวรรค์ของเราให้มาเป็นพยานกับพวกท่านเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของหมู่ประชุมต่างๆเราสืบเชื้อสายมาจากครอบครัวของดาวิดเราคือดาวประจำรุ่งสุขใสนะและพระวิญญาณและเจ้าสาวก็บอกว่ามาสิก็คือพวกเรานะเจ้าสาวนะ ขอให้คนที่ได้ยินเรื่องนี้พูดว่ามาสิขอให้คนที่กระหายน้ำมาใครก็ตามที่อยากได้น้ำก็จะได้รับน้ำแห่งชีวิตเป็นของขวัญโดยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คนที่ยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะมาหาพระองค์ในตอนนี้เพราะว่าพระองค์ยังไม่ได้เสด็จมาครับตราบใดที่พระองค์ยังไม่เสด็จมาบนเมฆ เราทุกคนก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่จะกลับใจใหม่ เพราะว่าพระองค์ทรงรักโลก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรเพียงองค์เดียวก็คือพระเยซูเพื่อ ผู้ใดที่ วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ อันนี้คือคำพูดของพระเยซูและพระองค์ก็บอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้ยกเว้นมาทางพระองค์เพราะฉะนั้น คนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ก็ยังไม่สายที่จะศึกษาเรื่องของพระองค์และรีบๆเชื่อในพระองค์เชื่อในงานที่เสร็จแล้วของพระองค์บนไม้กางเขนนะครับแล้วก็เราเมื่อถึงวันสุดท้ายพระองค์กลับมาพิพากษาเราก็จะอยู่กับพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ ขอพระเจ้าดูแลทุกๆคนครับขอบคุณครับ